ค่ะเดี๋ยวพี่กัญญาจะมาผ่าลูกกระบองเพชรให้ดูนะคะ ทั้งผ่าทั้งกินนะคะท่านผู้ชม อยู่มานานแล้วไม่เคยชิมนะคะ วันนี้ก็เกิดไอเดียใหม่ก็อยากจะลองกินเนาะ เห็นมานานแล้วไม่ได้ชิมสักทีวันนี้พี่ก็จะมาลองทานมากินดูนะคะ มาดูซิรสชาติจะเป็นยังไง ดูกันเลยค่ะ ดูดูไปก็เหมือนอะไรนะ พืชผลตระกูลอะไรเนาะสีชมพูอะค่ะท่านผู้ชม แก้วมังกรเนาะแต่อันนี้ก็ลูกกระบองเพชรนะคะ ก็ยังไม่ใหญ่เท่าแก้วมังกรนะคะ อันนี้พี่ก็ถ่ายใกล้ๆให้ชมจะได้ดูลักษณะนะคะ พี่ก็ล้างขูดขนออกหมดแล้วค่ะ คนขายเขาก็ขนออกให้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทานกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พี่กัญญาวันนี้ก็อยู่บ้าน พี่กัญญาจะมาทำอะไร <laughs> นี่ อันนี้คือ ผลลูกกระบองเพชรแอฟริกานะคะ อยู่มานานแล้วไม่เคยได้กินได้ทานนะคะ วันนี้พี่มีความคิดใหม่ไอเดียใหม่พี่จะกินมันค่ะ เนาะดูดูไปก็เหมือนแก้วมังกรบ้านเรานะคะ ลูกก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กนะคะ ก็ไซส์ขนาดพอกิน สีเหลืองงอมนะคะ เหลืองเขียวอันนี้คือสุกแล้ว วันนี้พี่จะมาปอก <laughs> มามาทานให้กิน เอ้ยมาทำมามากินให้ดูนะคะ ไม่ใช่มาทานให้กิน โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ อันนี้ขนออกหมดแล้วนะคะ คนขายเขาก็ขูดล้างให้พี่เรียบร้อยแล้วพี่ก็มาล้างอีกรอบนึง อันดับเราเราต้องผ่านะคะ มาดูใกล้ๆเลยค่ะ ผ่านะคะ อืม นะคะ ผ่า แล้วก็แบบนี้ เนี่ยนะคะ ผ่าแล้วก็ค่อยๆค่อยๆฉีกออกนะคะ ก็เหมือนกับแก้วมังกรนะคะ เหมือนพืชตระกูลเดียวกันนะคะ คล้ายๆกันเนาะ นี่ค่ะ ผ่าแล้วก็ลอกนะคะ ลอกออก แล้วก็จานของพี่ที่เตรียมไว้นะคะ นี่ก็จะผ่า ก็ไม่ค่อยถนัด นี่น่ากินมากค่ะ อืม ลูกกระบองเพชรแอฟริกานะคะ ต้องลองวัน ที่หนึ่งนะคะ ก็ไม่ค่อยเป็นเนาะ ก็จะค่อยๆทำไป ไม่ใส่ถุงมือ สองนะคะ เห็นสามีผ่าแบบนี้นะคะ สามีเป็นแว่นๆ นี่น่ากินกว่าเนาะ มีเม็ดเหมือนฝรั่งนะคะ ฝรั่งขี้นก มีเม็ดข้างใน มีเม็ดแบบนี้นะคะ เม็ดมัน โอเคค่ะ เอาสามลูกพอเนาะ เดี๋ยวพี่กินไม่หมด
Cut off the top and you slice it down the side.
ผลลูกกระบองเพชรนะคะเพื่อนๆ วันนี้สามีจะมาผ่าให้ดูว่าจะปอกยังไงจะกินยังไงนะ คะ
You see what happens. You take the skin off.
ว้าว พี่คัญญาอยู่นานแล้วนะคะ ก็ไม่เคยกินสักทีวันนี้ก็เลยซื้อมาลองดูนะคะ เดี๋ยวลองผ่าดูก่อนนะคะ อันนี้สีเหลืองแล้วเนาะ มันงอมสุกแล้วเนาะ โอเค ตายตื่นเต้นมากเลยนะคะ พี่ไม่เคยทานเลยค่ะ ไม่รู้จะกินเป็นไหม ไม่รู้จะอร่อยไหมอะ รู้แต่ว่าเป็นยานะคะ เป็นยายาเย็น ยาอายุวัฒนะนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมก็วันนี้ค่ะ โอ้ยขออภัยนะคะ ครัวก็รกรุงรังนี่ได้แล้ว ลูกกระบองเพชรแอฟริกาค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันสิอร่อยไหม อืม หวานมาก อืมอืม อืม เม็ดข้างใน มีเม็ดมันกินลำบากหน่อย กินเม็ดก็ได้ เม็ดไม่กินก็ได้นะคะ ตามใจชอบเหมือนฝรั่งค่ะ เราไม่ชอบเม็ดก็ไม่ต้องกิน อือหือ อือหือ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวทานกันนะคะ บาย อืม หวาน หวาน
So hard.
หวาน ค่ะ
Just swallow it. Mm.
อืม กินหวานนะคะ หวานอร่อยมาก
Mm.
อืมค่ะ จะกินเม็ดมันก็ได้นะคะ เหมือนกินฝรั่งลูกเล็กๆอะค่ะ จะทานก็ได้ไม่ทานก็ได้แล้วแต่ถนัดนะคะ พี่กัญญาจะบอกว่ามันหวานมาก อร่อยนะคะ อร่อยค่ะ ครั้งแรกที่ทานรู้สึกว่าประทับใจมาก อร่อย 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 ผลลูกกระบองเพชรเซาท์แอฟริกา สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อย อร่อย